เออ
ไม่รับ
<laughs>
ไปคุณหมอนะฮะคุณหมอ นะฮะ
เต้นน่ารักมากเลย สเต็ปของเสี่ยนนท์ไม่เหมือนใครครับผม
เพราะ ชอบ ดนตรีสนุกม่วนมันฮาว
อ่าศรีสะเกษ <laughs> โอเคครับวันนี้ตามมาหมดครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ ขอแต่งตัว
วันนี้สามใช่ไหม
ไม่ อันนี้ก็แบบ กว่า แล้วก็อันนี้กว่าคือ อยากบอกทุกคนมากอะไรอย่างนี้ไหม
อ่า
แล้วแบบ
พอดพอด พอ บาท เออ โอ้โห ถ้าถูกนะมึงเอาไปแสน
จะไป
ฮะ ยอดเงาะป่า เงาะน้อยรูปหล่อเต้นเนี่ยท่าเต้นเนี่ยโอ้โหเท้าไฟไม่มีใครจับได้
เอฟ ซี เลยไหม
อ่าเขาบอกว่าเท้าไฟไม่มีใครจับได้
บาพูด
ขนาดออกสเต็ปแค่ครึ่งเดียวนะ
ใช่ไหมครับ
เออ สวัสดีครับซ้อครับสวัสดีครับผมซ้อมมาแล้วครับผมกำลังใจกำลังใจสาวน้อย ไป ไปไปไป อ่ะอึ๊บ ตัวเล็กมาแล้ว บรรยากาศ สวัสดีครับ
ก็นั่นแหละ
สวัสดีครับแอดมิน
มัน
หายหน้าเลย
สำหรับน้องคือน้องแบบตกใจว่ามัน
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้อาศัยเสียนนท์นะโอ้ยใครกินเนี่ยโอ้โหไม่เนี่ยใครกินเนี่ยก็หักหัวทิ้ง
โจโจแกไม่กินหัว
เวลามันจัดสรรแล้ว
เออ
แกกินแต่ตัว
เวลามันจัดสรรแล้ว
เหรอ ได้กินนะ
แล้วใครจะมาเล่นตลกให้แม่บีดู
งอคิดฮอดเลย
พี่พี่ชงแล้ว
ส่งว่าอะไร
นางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์อยากเล่นตลกมาก
บ่มีหมู่หยอกเลยบ่มีคน
ต้มแอม
เพราะว่ามันมีมูหยอกเพราะว่าเพราะมีรายการหยอกเงินนี่นะ
ฉีดยาไม่เข็มนะหมอมา
จริงๆวันนั้นอึดอัดใจมากเลยกับเรื่องนางเอก
ครับ
หนักใจ
อึดอัดใจมากเลยกับเรื่องนางเอกปอมแปม
เออ
ทำไมคะแม่ รู้ไหมว่าที่บอสบอกว่าเนี่ยได้แล้วนี่อึดอัดอึดอัดใจมากเลย อึดอัดใจไป
ใจแล้วเนี่ยเอาแล้ว
บอกเลยว่าแบบ อึดอัดใจ
อึดอัดใจมาก
ทำไมถึงต้องอึดอัดใจเพราะว่าอยากบอกมากว่าฉันเธอนะ ฉันยินดีกับเธอนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราให้บอสบอกบอกก่อนไงบอกแบบอันนี้ยังไง
จะโพสอะไรก็ไม่กล้าโพส
ใช่ใช่
เป็น
คือโพสไปหาคนนู้นคนนี้แบบส่งอะไรแบบ อะไรเป็นเป็นแบบใบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยส่งอะไรไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใบ เขาก็ไม่รู้กัน
เห็นเพิ่นมาหยอกก็อยากบอกเพิ่นหลายคือกันแต่ว่าเพิ่นไม่กล้าบอก
แล้ว ใช่ใช่ไหมคะแบบว่า
อยู่นู่นกะเล็นเซยอยู่
ใช่ไหมไม่มีก็อึดอัดใจเนาะอยากบอกมากเนาะแบบ
จ้า เพิ่นก็มาหยอกเขาก็มาอะไรที่เขา
แม่ลีบอกไม่ใช่เดียวเคียมเคียมแน่ เคียมแน่เด้อ ไปได้ซ้ำนั่นนะ
เดี๋ยวจะบอกว่าเคียมเคียมเนี่ย
ดูรอบสองครับแฟนคลับครับ
เพราะว่าอึดอัดใจไง
เออ
อยากบอกเหมือนกันไม่มีก็อึดอัดใจอยากบอกอยาก
กินวันนี้เสร็จครับพรุ่งนี้เย็นเลย
แต่พ่อโจรู้ทันหนูทุกอย่างเลยพ่อโจบอกหนูปุ๊บหนูเงียบแล้วพ่อก็เจอขึ้นมาว่า พ่อต้องคิดอย่างนะลูกเรื่องยูทูบสุดท้ายเจ้านั่นละ โอ้ท่านขนาด หนูเงียบไปประมาณสามสี่วินาทีนี่นะ ที่ผ่านเลยมาในไทยที่เจ้านั่นแหละลูกยูทูบ
ซอซออยู่ยาวเลยไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
<laughs> สุดยอด
เพิ่นต้องย้ายไปมาอยู่กรุงเทพแล้ว
ซอขนของมาอยู่กรุงเทพแล้ว
สิงหา
อะไรจากนาทีแล้ว
เนี่ย
อันนี้เท่าไหร่ อุ้ยเกือบปี
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาสิบเดือน
เจ็ดเดือนก็คือให้เขาเต็มที่ไปแล้วก็
สิบ สิบเดือนเต็มเต็ม
ตอนลำนี่แหละที่แบบ
ปิดโรงเรียนปิดเหรอ
หมายถึงว่าถ้าไปกันนะเพราะว่าเขาต้องแบบ
ไม่ไม่ครับเปิดเปิดวงใหม่
อ๋อวงใหม่
ไปงานด้วยแล้วก็
วงอะไรฮะผมยังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวนนท์
ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสอบไหม
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
อ๋อ
ปกติสอบ
เป็นแบบแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์เนี้ย
หน้าอย่างเงี้ยหรือว่าให้บทไป
เรื่องวงแบบ
อะไร
สอบไปนี่นะ
นี้เลย
วงใหญ่แบบนี้เลยครับ
สอบรับสอบอย่าง
เหรอ
ต้องพูดไปเอา
ไปไอถ่ายหาคุณพ่อ
อ๋อเปิดเปิดเมื่อไหร่ฮะเจนนท์
ใช่แล้วก็ฝึกช่วงนี้เราก็ฝึกอะไรของเรา
เร็วๆนี้อ่ะ
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดสิงหาครับ
เปิดไปแล้วสามเทีย และอีกเก้าเทียเพราะท่านเดี๋ยวไป
เหรอ ปีหน้า
อีกมันมาต่อกันแล้วนะอีกมัน แต่พี่น้องคะสำหรับที่นี้ขอบคุณแม่นุชขอบคุณแม่
ใช่ล่ะ
พี่น้อง ยังไงยังไม่กับเปลี่ยนใจแล้วค่ะลูกก็ได้เป็นตลกค่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาลำเรื่องอะไรดีที่มันตลกตลก
เที่ยวนามาแม่
นั่นล่ะ
ก็ยังเขากับเพื่อนดีนะ
ว่าเขาว่า
บ่กิน
ถ้ากันแน่เรียนกันก็แบบ
โอ้พี่แล้วมันไปไม่ได้หรอก
หนูลูกลูก มาเยอะไปแล้ว
เนี่ย
ไปแล้วสิหาวิธีไปจังไหนเรา
แล้ว
ขอบคุณมากเสนนท์
ครับป๋า
ดีไม่แต่สิบเวลาพอแปม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เอกเอกอ่า สวัสดีครับซอสวัสดีครับอันนี้มา
เดี๋ยวนะสวัสดีค่ะป๋า
วันนี้อยู่อยู่ยาวเลยใช่ไหมซอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนะคะ
อยู่ยาวเลย
เดี๋ยวจะขออนุญาตพิมพ์อันนี้ไปด้วย
ครับผมได้ครับซอครับ เอาแค่นี้นะครับผม เอาได้มีวง
อยู่ยาวเลยค่ะป๋า อยู่ยาว
<laughs> ครับผม
ว่าจะได
ว่าไงครับซอเอ๊ะได้ยินข่าว
้ คิดถึงใช่ไหม
ครับผมได้ยินข่าวว่าซ้อนุชอึดอัดใจเรื่องนางเอกใหม่อะไรเป็นยังไง
อ๋อป๋าก็ได้ข่าวใช่ไหม
ได้ข่าวได้ข่าวเห็นเขาพูดพูดกันครับผมว่าเอออยากจะฟังปากปากซอครับผม
ใช่ไหม
อ่า ครับผม
นางเอก
อ่า
นางเอกปอมแปมเนาะ
ครับผมครับผม
คือ ลำบากใจ
ลำบากใจเรื่องอะไรฮะ
ลำบากใจเรื่องวันนั้นเนาะ
ครับ
คือแบบ ก่อนที่จะแบบจะจะมาอันนี้อะเนาะก่อนที่จะแถลงข่าว
อ่า ไม่ โอเคครับ
คือบอสก็บอกว่าแบบเนี่ยได้นางเอกแล้วปอมแปม
ครับ
รู้แล้วแบบลำบากใจมาก
ครับ
คนนู้นคนนี้ก็มาถามมาคุยมาทักมาหาหนูนะ
ครับผม
หนูก็เลยแบบลำบากใจว่า อยากบอกว่า ถามไง
ครับผม
ว่าแบบ
อยากบอกว่าอะไรครับแฟนครับ
ถามเรื่องวงถามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเห็นออมแอมโพสต์อันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับผม ครับ
ประมาณว่าหนูลำบากใจอึดอัดใจอยากบอกแบบมากๆเลยว่าเนี่ยนางเอกฉันนะ
ครับ อ่า
ฉันได้นางเอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากบอกแบบอึดอัดใจมากว่าอยาก
อ่า วงใหม่หรือเปล่าฮะวงใหม่หรือเปล่าวงใหม่หรือเปล่า
อยากบอกทุกคนว่าเนี่ยฉันได้นางเอกแล้วอะไรอย่างนี้เฉยๆใช่
อ่า อ่า อ๋อได้นางเอกปอมแปม อ๋อ ก็
ใช่จะประมาณนี้
น้องก็ครับผม
ที่ว่าอึดอัดใจก็คืออึดอัดใจแบบลำบากใจอยากบอกทุกคนแล้วอะ
อ่าว่า
ว่าเนี่ยนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอ๋อ
มันเลยแบบ อึดอัด
ครับ
นู่นนางเอกน้อยมาแล้ว
ครับผมโอเคครับก็เอาละแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะได้รู้ข้อมูลจากซ้อนุชจากปากซ้อนุชนะครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวบอสอีกถามบอสดิ
ฮะ ครับ เดี๋ยวบอสครับผม ตามเหมาเดียวเชื่อกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ